แต่ที่คนที่ว่า ผมใช้เวทมนต์ ที่เขาใช้เวทมนต์อะนะ ใช้เวทมนต์ เพื่อทำร้าย จะไม่ได้บางคนก็ไม่ได้อยู่ในข่าวข่าวกรองความมั่นคงนะ ระหว่างประเทศ เพราะว่าคนพวกนี้มันจะ เก็บตัว แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ใช้อาวุธอ่ะ มันจะมีมันจะมีอยู่ในข่าวข่าวกรองระหว่างประเทศไง แต่คนพวกนี้มันไม่มีไง บางครั้งเราอาจจะต้องทำ ข่าวกรองเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วย กลุ่มคนพวกนี้ด้วยรู้สึกว่ามันจะอันตรายเหมือนกันนะ อันตรายกับผู้นำไง ยิ่งประเทศที่อย่างเช่นรัสเซีย อย่างเช่นอเมริกอเมริสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นจีนพวกนี้นี่แหละ ซึ่งการซึ่งผู้นำจะอันตรายไง เพราะว่า จะทำเรื่องเกี่ยวกับ ภาพรวมทั้งโลกเลย แต่นี้มันก็ มันก็เป็นเรื่องปกติไงที่ว่าจะอันตราย เพราะว่าการใช้อาวุธก็รู้อยู่รู้แน่นอนอยู่แล้วว่าการใช้อาวุธยากแน่นอน เขาก็เลยเลือกใช้ เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์พวกนี้ไง